สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการขับถ่ายค่ะการขับถ่ายคืออะไรเป็นยังไงอวัยวะใดที่ใช้ในการขับถ่ายเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะเด็กๆคุณหมอครับทำไมเวลาที่เราวิ่งร่างกายจะต้องมีเงื่อออกมาด้วยล่ะครับเจมไม่เห็นชอบเงื่อนี่เลยตัวเจมเหม็นไปหมดแล้วเอานะเวลาที่ร่างกายของเราเผาผลาญพลังงาน ก็ย่อมจะมีของเสียออกมาอยู่แล้วเหงื่อหน้าเป็นแค่หนึ่งในรูปแบบของระบบการขับถ่ายของเสียจากร่างกายทำไมร่างกายเราต้องมีระบบขับถ่ายด้วยล่ะครับระบบขับถ่ายของร่างกายหรือระบบกำจัดของเสียจากร่างกายนั้นนอกจากช่วยขับถ่ายของที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วยังเป็นระบบที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมดุลด้วยนะ แล้วระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายมีอะไรบ้างหรอครับระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายมี3ทางคือ1ทางผิวหนัง 2. ทางปอด3ทางไตแล้วระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายทางผิวหนังนี้มีอะไรบ้างหรอครับ ที่ออกมาทางผิวหนังจะอยู่ในรูปแบบของเหงื่ออวัยวะส่วนใดเป็นตัวขับเคลื่อนออกมาหรอครับแจมถึงได้มีเหงื่อได้เต็มตัวแบบนี้เหงื่อก็จะถูกขับออกมาทางรูเหงื่อซึ่งถูกผลิตจากต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังนะ่ะต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังนี้ต้อนอยู่บริเวณอวัยวะใดในร่างกายบ้างหรอครับ ต่อมเหงื่อแบ่งออกเป็น2ประเภทคือต่อมเหงื่อขนาดเล็กจะมีอยู่ในทุกส่วนของร่างกายเช่นบริเวณศีรษะแขนขาในขณะที่ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นั้นจะอยู่ที่บริเวณรักแร้ซึ่งต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นี้มักจะมีกลิ่นที่รุนแรงมากกว่าต่อมเหงื่อขนาดเล็กมิน่าละ่ะเวลาเจมบิ่งทีไรเหงื่อออกที่บริเวณรักแร้เยอะและมีกลิ่นแรงกว่าบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอยู่เสมอเลย แล้วเวลาที่เจมวิ่งเจมสังเกตเห็นการกำจัดของเสียของร่างกายทางอื่นอีกไหมเอไม่รู้สิครับเจมแค่สังเกตเห็นว่าเจมจะหายใจออกเร็วกว่าเวลาที่เดินปกติครับการหายใจออกนั่นแหละรูปแบบของการกำจัดของเสียทางปอดยังไงเหรอครับเจมงงเจมจำได้หรอเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไรเจมจำได้ว่า ปอดจะต้องทำหน้าที่ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายแล้วก็ผ่านออกมาทางลมหายใจออกอ๋อใช่แล้วเจมเข้าใจแล้วครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสียจากร่างกายที่ปอดขับออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเองเออคุณหมอครับเจมรู้สึกหิวน้ำมากเลยเจมขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมครับได้สิเจมเป็นธรรมดานะเจม เสียน้ําในรูปของเหงื่อไปมากก็ต้องดื่มน้ําเพื่อชดเชยน้ําในร่างกายที่เสียไปค่อยๆดื่มน้ํานะเดี๋ยวจะจุกเอาได้เ็มจําได้หรือเปล่าว่าปอดทําหน้าที่อะไรครับคุณหมอตอนนี้เจมพร้อมที่จะรู้จักระบบการกําจัดของเสียของร่างกายระบบต่อไปแล้วครับต่อไปเป็นระบบการกําจัดของเสียทางไตนะไตมีลักษณะเป็นอย่างไร อยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายเหรอครับไตเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายมเมล็ดถั่วมีสองข้างซ้ายและขวาอยู่บริเวณด้านล่างช่องท้องซึ่งอยู่ใกล้กระดูกสันหลังบริเวณเอวโดยไตจะมีส่วนที่เว้ามีลักษณะเป็นกรวยเรียกว่ากรวยไตและมีท่อไตต่อไปยังคุณหมอครับสงสัยเมื่อกี้นี้เจมจะดื่มน้ำมากเกินไปเจมขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับ เป็นยังไงเจมไปขับของเสียจากทางไตเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรออะไรครับของเสียที่ร่างกายขับออกมาจากไตไตก็จะขับของเสียผ่านท่อไตไปยังกระเพาะปัสสาวะในรูปของน้ำปัสสาวะยังไงล่ะอ๋อถ้าอย่างนั้นเจมก็ขับของเสียจากทางไตออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับเอเป็นหมอครับแล้วการกำจัดของเสียหรือระบบขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ล่ะครับคืออะไรโอ้ยคุณหมอเป็นอะไรหรอครับ ของเสียจากทางลำไส้ใหญ่กำลังจะโจมตีหมอนะ่ะออกจากห้องน้ำแล้วหมอรู้สึกดีขึ้นเพราะได้กำจัดกากอาหารที่ไม่ใช้ในกระบวนการย่อยแล้วซึ่งคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นของเสียด้วยกากอาหารนี้จะเหนียวและข้นเป็นของแข็งซึ่งลำไส้ใหญ่จะบีบตัวเพื่อให้กากอาหารขับเคลื่อนออกสู่ร่างกายในรูปของอุจจาระไงล่ะแล้วกลิ่นผายลมคืออะไรหรอครับ ผายลมเนี่ยก็เป็นแก๊สที่ร่างกายเราปล่อยออกมาหมอขอตัวไปทำธุระก่อนนะเจมเดี๋ยวก่อนสิครับคุณหมอคุณหมอแล้วผายลมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับคุณหมอหนีเจมไปทำธุระเสร็จแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผายลมเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยทั่วไปการผายลมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งในวันวันหนึ่ง คนเราอาจภายลมได้10ถึง20ครั้งคิดเป็นปริมาณแก๊สที่ปล่อยออกมาคือ0.5ถึง1ลิตรต่อวันเลยนะครับโดยภายลมเกิดจากการรวมตัวของแก๊สหลายชนิดโดยแบ่งออกเป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่นร้อยละ99มีส่วนประกอบหลักๆได้แก่ไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนออกซิเจนและมีเทนและแก๊สที่มีกลิ่นมีร้อยละหเท่านั้น ซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ซึ่งทำให้เกิดแก๊สจำพวกกร,รมมถันได้แก่ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นสารที่มีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นผายลมนั่นเองครับระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียในร่างกายนั้นมีด้วยกัน3ทางซึ่งสามารถสรุปได้ดังแผนภาพครับระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายนั้น มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือต่อมเหงือ่อไตและปอดโดยอวัยวะต่างๆเหล่านี้นอกจากจะทําหน้าที่ในการกําจัดของเสียแล้วยังมีการรักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกายอีกด้วยครับของเสียที่เป็นของเหลวจะถูกกําจัดออกสองทางคือทางไตในรูปของปัสสาวะและทางต่อมเหงือ่อในรูปของเหงื่อครับซึ่งภายในเหงื่อนี้จะมีน้ําเป็นส่วนประกอบใหญ่ โดยมีเกลือโซเดียมคลอไรด์และยูเรียรเป็นส่วนประกอบครับน้องๆปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับแกส๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบขับถ่ายโดยปอดจะขับแกส๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเองครับคนเราต้องขับถ่ายเอาของเสียออกมาตลอดเวลาและจะถ่ายออกได้หลายทางเช่นทางผิวหนังทางปัสสาวะทางอุจจาระแต่เมื่อเราอยู่ในหน้าหนาว หรือในขณะที่อากาศเย็นเราจะไม่ค่อยมีเหงื่อเพราะอากาศไม่ร้อนเราจึงต้องขับถ่ายเป็นปัสสาวะแทนการขับเหงื่อออกมาจากผิวหนังครับน้องๆทราบหรือไม่ครับว่าการกลั้นปัสสาวะบ่อยๆจะเป็นผลเสียต่อระบบการทำงานของไตเนื่องจากอาจจะทำให้ของเสียที่ไตขับออกมาไหลย,ย้อนกลับเข้าไปในไตและเกิดเป็นโรคนิ่วได้ครับตอบแบบทดสอบกันถูกหมดหรือเปล่าเอยอ,อย่าลืมนะครับ ว่าระบบขับถ่ายเป็นระบบที่ช่วยกำจัดของเสียและรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเราดังนั้นเราต้องหมั่นขับถ่ายที่เป็นเวลาไม่ควรกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไว้นานๆเพราะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะภายในร่างกายได้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนรักษาสุขภาพของระบบอวัยวะภายในร่างกายด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ดูคลิประบบการขับถ่ายแล้วเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูมีคำถามท้ายคลิปมาให้เด็กๆอัดคลิปตอบคำถามคุณครูนะคะคำถามมีอยู่ว่าระบบขับถ่ายมีกี่ทางและอะไรบ้างคุณครูจะรอคลิปคำตอบจากเด็กๆนะคะแล้วพบกันใหม่คะ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ